สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันเสาร์นะคะ คลิปนี้ก็เป็นดวงประจำเดือนนะคะ พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เริ่มที่การงานก่อนเลยเนาะ ในเดือนนี้ งานของคุณนั้น ปกติดี แต่ตัวที่ไม่ปกติคือตัวคุณเองนั้น ขยันเป็นพิเศษค่ะ มุ่งมั่นทำงาน อึดถึกทน หนักเอาเบาสู้ ลุยไม่ยั้ง นะคะ ซึ่งจะนำมาซึ่ง ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นะคะ และ ผลสัมฤทธิ์ของงานที่ดีเลิศ นะคะ ก็ ถึงแม้ว่าตัวคุณจะมีปัญหาต่างๆรุมเร้าเข้ามาในชีวิตมากมายก็ตาม คุณก็ไม่สน คุณไม่สนค่ะ คุณอึดค่ะ คุณสู้ คุณขยันอย่างเดียวไม่พอ ฉลาดนะคะ ทำงานเร็วด้วย นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นไปทั้งหมดนี้ โอเค คุณเหนื่อยก็จริงอยู่ งานเข้ามาเยอะก็จริงอยู่ บางจังหวะรู้สึกเบื่อก็จริงอยู่ แต่ก็ ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะคุณก็ทำเป็นหลายอย่าง นะคะ <laughs> บางอย่างนั้นถ้าหาก งานมันอยู่ห่างกันงานอยู่คนละที่ก็ต้องใช้การติดต่อสื่อสารเข้าช่วย มันจะง่ายมากยิ่งขึ้น ง่ายดายมากยิ่งขึ้น เนี่ยตามไพ่นี้นะ สรุปการงานของคุณในเดือนนี้ ผ่านโลดเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากตัวคุณน้ำพักน้ำแรงจากตัวคุณล้วนๆนะคะน่ะมี คือเขาเรียกว่าอะไร มันครบถ้วนกระบวนความในในในเดือนนี้นะในเรื่องของงานนะคะ ครบถ้วนกระบวนกระบวนความทั้งประสบการณ์ ทั้งงานที่เข้ามานะคะ มันสอดคล้องกับตัวของคุณเองหมดเลย นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของการเงินค่ะ ในเดือนนี้การเงินของคุณดีมากเช่นเดียวกันค่ะ มากับงานที่ทำ มากับน้ำพักน้ำแรงที่ทำอยู่ ทุกสาขาอาชีพค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ทุกสาขาอาชีพได้เยอะนะคะ เดือนนี้ไม่น้อยนะ แต่ก็ต้องแบ่งเก็บ ด้วยนะคะ ที่เหลือก็ใช้จ่ายตามปกติ ยังไงก็ต้องแบ่งเก็บเอาไว้นะคะ ปีหกห้านี้เป็นปีที่เป็นเอ่อไม่ไม่มีอะไรที่มันแน่นอน เป็นจริงเป็นจังเป็นกิจจลักษณะ นะคะ ต้องปรับเปลี่ยนตลอด เพราะฉะนั้นแล้วการมีเงินทุนสำรองเอาไว้ก็จะช่วยได้ นะคะ อ่า ต่อไปเรื่องสุขภาพ แข็งแรงดีค่ะ เดือนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่อย่างใดเลยค่ะ มีไพ่แข็งแรงขึ้นมาด้วย แต่อาจจะมีบ้างปวดหัวบ้าง ปวดออกหูออกตาบ้าง เล่นโทรศัพท์เยอะ แล้วก็เครียด เอ่อ เครียดเรื่องหนี้สินอะไรที่ ที่เข้ามานะคะ ปัญหาชีวิตรุมเร้า แต่เดือนนี้คุณเคลียร์ได้หมดทุกอย่าง เดือนนี้คุณเคลียร์ได้หมดทุกอย่างนะคะ อืม ก็ คือปัญหาที่มารุมเร้านั้นเป็น เป็น อ่า คุณสร้างขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเคลียร์เอง แต่เดือนนี้เคลียร์ได้ เคลียร์ได้ค่ะ ไม่ได้เคลียร์ได้ธรรมดานะคะ ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะ ไม่ใช่ เอ็ม ร้อย นะ นั่นมัน มันจังหวะจากคนมันเข้าทางคนก็แล้วกัน ในเดือนนี้นะคะ สรุปสุขภาพผ่านนะคะ ไม่มีปัญหาปวดหัวออกตา ปวด ปวดหัวนิดหน่อย ปวดขมับอะไรก็กินยาก็หาย นะคะ รีแลกซ์นิดนึงก็หายนะคะ ต่อไปเรื่องความรัก คนโสดในเดือนนี้ อืม คุณจะมีเกณฑ์พบเจอคู่ไหม ไม่ ไม่มี ไม่มีนะคะ เพราะว่า อ่า ไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นมา แต่การที่เราไม่มีนั้นไม่ใช่หมายความว่าเราจะสร้างโอกาสให้กับตัวเองไม่ได้เลย นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอยู่กับที่ไม่เจอ ออกไปท่องเที่ยวค่ะ นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติต่างๆนะคะ หรือ หรือแหล่งน้ำต่างๆทั้งน้ำจืดน้ำเค็ม นะคะ หรือ <laughs> หรืออาจจะไม่ค่อยชอบแก๊งซิ่ง ขับรถซิ่ง อันนี้อาจบางท่านอาจจะไม่ชอบ เพราะว่าคือถ้าหากเราไปเจอไปไปที่แก๊งรถซิ่ง เราจะเจอคนแบบไหนคะ เราก็เจอคนแบบนั้นล่ะค่ะ ทุกคนต้องเข้าใจนะคะ ถ้าเราไปเที่ยวในธรรมชาติต่างๆ เราเจอคนแบบไหนคะ อ่า เราไปเที่ยววัดเที่ยววาเราเจอคนแบบไหน นั่นแหละ เมื่อเจอแล้วปิ๊งแป้งแล้วคลิกและต่างคนต่างคุยกันถูกคอ ให้ขอเอาไว้นะคะ ขอ ขอช่องทางติดต่อกันเอาไว้ด้วย ไว้สานสัมพันธ์กันต่อไปนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ยังปกติอยู่ค่ะ ยังรักกันดีอยู่ นะคะ ถ้าหากมีอะไรที่งอนกันก็ต้องง้อกันหน่อย ในเดือนนี้ค่อนข้างขี้งอนง่ายนะคะ แฟนอะ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วค่ะ แล้วก็งอนนิดนึง นะคะ ทำนั่นทำนี่ประจบประแจงเอาใจหน่อย นะคะ อ่า กวาดบ้านหน่อย ล้างจานหน่อยอะไรเงี้ย ช่วย อ่า ทำกับข้าวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ซื้อขนมมาฝากหน่อย หรือไม่ก็ซื้อ อ่า อุปกรณ์ทำขนมมาช่วยกันทำ หรือไม่ก็แฟนยังงอนเราอยู่แล้วก็ทำ ทำ ทำให้ป้อนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ นะคะ ชีวิตมันจะได้มีรสชาติหน่อยนึง มันก็มีบ้างเนาะคนมีคู่นะคะ แต่ไม่หนัก เดือนนี้ไม่หนัก งอนนิดเดียวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ปกติดี นะใช้สติกเกอร์ไลน์ก็ได้ส่งไปสติกเกอร์ไลน์ตรงนี้เรา ทำเองนะนะ <laughs> เป็นหน้าเราอะค่ะเอาสติกเกอร์ไลน์เป็นหน้าเราก็ได้ไปขอโทษแฟนอะไรอย่างนี้นะ ก็ไปดูใน YouTube นะคะวิธีการทำสติกเกอร์ไลน์ใช้เองนะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ <laughs> อาจารย์ก็ทำเองนะสนุกดีค่ะสนุกดี นะต่อไปเรื่องที่จะเตือนสติคุณเรื่องที่จะติติคุณติติงคุณในหน้าไพ่นี้ อ่าไม่มีอะไรเลย เอาเป็น เรื่องการขับรถเร็วดีกว่าขับรถซิ่งขับรถเร็วแล้วก็อ่า ไม่ตามกฎจราจรแล้วก็ใบเสร็จมาถึงบ้านก็ต้องจ่ายใช่ไหมคะมันเป็นรายจ่ายที่ไม่ควรจะเสียเลยซะด้วยซ้ำไปสองคุณมีปัญหาอะไรที่คุณสร้างไว้หนี้สินพลุงพลังของคุณนั้น คุณจ่ายได้บางท่านเป็นหนี้อินเทอร์เน็ตบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จ่ายได้ไม่ใช้ก็ปิดซะเพราะเน็ตเน็ตมือถือตอนนี้มันถูกแล้วเนาะไม่ได้แพงอะไรนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสี่เมกอะไรอย่างเงี้ย สี่ เอ็ม บี อะไรอย่างเงี้ยก็เล่นได้แล้วอาจารย์ใช้เดือนละสองร้อยบาทเองเน็ตบ้านไม่ใช้นะคะก็ คือก็แล้วแต่อาจารย์ก็ใช้งานของอาจารย์แค่นี้ไง บางคนใช้งานเยอะก็ต้องติดเน็ตบ้านนะถูกต้องแล้วคุ้มค่า นะคะ ส่วนอาจารย์ก็ใช้แค่ของอาจารย์เองแม่อาจารย์ไม่ใช้นะคะแก่แล้วนะ เด็กๆก็ออกจากบ้านไปหมดแล้วนะคะ <laughs> เด็กๆเขาก็โตแล้วเนาะเขาก็ไปใช้ชีวิตของเขาแล้วนะคะนะก็ แล้วแต่ท่านแล้วกันนะคะแต่ปัญหาตรงนี้เคลียร์ได้แน่นอนค่ะฟันธงค่ะ The World ประกบตรงนี้ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เป็น The Chariot ตรงนี้เป็น Magician ตรงนี้เป็น The Star เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้คุณมีปัญหาอะไรหนี้สินอะไรพลุงพลังมารุมเร้าคุณนั้นคุณจ่ายได้เคลียร์ได้สบายมาก รายได้ของคุณและหน้าที่การงานของคุณนั้นเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมาจากน้ำพักน้ำแรงใช้จ่ายอะไรพึงสำนึกเอาไว้ว่ามันมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง เพราะนั้นก็ต้องประหยัดด้วย นะคะความจริงในเดือนนี้คุณไม่ได้มีอะไรที่คุณจะต้องใช้จ่ายอะไรนะคะหนำซ้ำคุณยังดูแบบรีแลกซ์ดูเป็นกันเองดูเป็นคนทั่วไปซะด้วยซ้ำในเดือนนี้ไม่ไม่มีอะไรหวือหวา แต่การงานกับการเงินของคุณค่อนข้างหวือหวามากเลย นะคะส่วนเรื่องความรักคนโสดถ้าคุณอยากจะโสดต่อไปนั้นก็ได้ทุ่มเทไปกับงานก็ได้ ไม่เป็นไม่มีปัญหา นะคะหรือถ้าค่ะคุณมีปัญหาคุณก็ต้องออกท่องเที่ยวแล้วค่ะ นะคะตามนี้นะ ในเดือนนี้นะคะ <laughs> อ่ะหมดแล้วจริงๆตามหน้าไพ่นี้นะคะอ่ะขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ